โปรเจกต์ 4 Thai Government Welfare Project ทีม 16 เรื่องสิทธิประโยชน์และสวัสดิการข้าราชการตำรวจ 1. เงินสวัสดิการค่าเช่าบ้าน ค่าเช่าบ้านข้าราชการตำรวจ หมายถึง เงินค่าตอบแทนอย่างหนึ่งที่ทางราชการได้ให้แก่ข้าราชการนอกเหนือจากเงินเดือน และเงินตอบแทนอื่นที่ได้รับทางราชการ เพื่อเป็นการช่วยเหลือข้าราชการที่ได้รับคำสั่งให้เดินทางไปประจำสำนักงานแห่งใหม่ ในต่างท้องที่ที่ข้าราชการผู้นั้นได้รับสิทธิ์ไป ผู้มีสิทธิ์ในการเบิกค่าเช่าบ้าน 1. เป็นผู้ที่ได้รับคำสั่งให้เดินทางไปประจำสำนักงานต่างท้องถิ่น 2. เป็นผู้ที่ต้องไปปฏิบัติข้าราชการประจำสำนักงานใหม่ในต่างท้องที่ เนื่องจากสำนักงานที่ปฏิบัติราชการอยู่เดิมได้ย้ายสถานที่ทำการไปตั้งในท้องที่แห่งใหม่ 3. กรณีเคหสถานถูกทำลาย เสียหาย เนื่องจากภัยพิบัติจนไม่สามารถพักอาศัยอยู่ได้ 2. เงินเพิ่มพิเศษรายเดือน เป็นเงินที่ได้รับนอกเหนือจากเงินเดือน ตามที่กระทรวงการคลังกำหนดเงินเพิ่มพิเศษ นอกจากเงินเดือน ให้จ่ายเงินจากหมวดเงินเดือน เช่น เงินประจำตำแหน่ง เงินเพิ่มพิเศษสำหรับการสู้รบ เงินเพิ่มพิเศษสำหรับการปราบปรามการทำความผิด เงินเพิ่มสำหรับตำแหน่งที่มีเหตุพิเศษตำแหน่ง หลักเกณฑ์การจ่ายเงินนะคะ ตามระเบียบว่าด้วยเงินเพิ่มสำหรับตำแหน่งที่มีเหตุพิเศษตำแหน่งผู้ปฏิบัติการหน้าที่ด้านป้องกันปราบปราม ด้านสืบสวนและด้านจราจร พุทธศักราช 2548 กำหนดให้ผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้กำกับการสารวัตร รองสารวัตร และผู้บังคับหมู่ ได้รับเงินเดือนดังกล่าวรายเดือน นับตั้งแต่วันที่ได้รับตำแหน่งแต่งตั้ง และเข้าปฏิบัติงานหน้าที่ด้านการป้องกันปราบปราม ด้านการสืบสวน และด้านการจราจรค่ะ 3. เงินเพิ่มพิเศษสำหรับตำแหน่งพนักงานสอบสวน เป็นเงินเพิ่มพิเศษที่ให้สำหรับผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งพนักงานสอบสวน ปฏิบัติหน้าที่งานสอบสวน มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพสอบสวน และสำเร็จหลักสูตรการฝึกอบรม การจ่ายเงินนะคะ แบ่งตามลำดับตำแหน่งพนักงานสอบสวน หลักฐานประกอบการขอรับสิทธิ์ 1. แบบฟอร์มรับรองเงินเดือนเหลือจ่าย 2. สำเนาคำสั่งแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งพนักงานสอบสวน และ 3. สำเนาใบอนุญาตประกอบวิชาชีพสอบสวน 4. สวัสดิการภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ 5. สวัสดิการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และ 6. สวัสดิการในเชิงธุรกิจ ข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนา จัดให้มีการสำรวจข้อมูลหรือประมวลผลเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์และสวัสดิการข้าราชการตำรวจ เพื่อทราบปัญหาอุปสรรคข้อจำกัดหรือข้อคิดเห็น เพื่อนำมาวางแผนปรับปรุงการดำเนินงานค่ะ ดิฉันนางสาวเยาวรินทร์ ติวลี และนางสาวปุณยพร แขกใจเย็น ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ